สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สงวนพงษ์แทรคเตอร์มิตรภาพนะคะนิวฮอลแลนด์นครราชสีมาค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ ยามเย็นยามบ่ายค่ะวันนี้วันที่ 17 มีนาคม 2564 นะคะ วันนี้ค่ะ ทักทาย FC ทุกท่านนะคะ FC นิวฮอลแลนด์ FC สงวนพงษ์แทรคเตอร์นะคะ แล้วก็ FC พี่อ้อยด้วยเย่ค่ะ ทักทายนะคะ สวัสดียามบ่ายค่ะ ยามเย็น นี่เลยนะคะ ท่านใดที่ว่างอยู่ค่ะ มาชมรถแทรกเตอร์สวยๆค่ะ ของนิวฮอลแลนด์วันนี้ รุ่นใหญ่เลยค่ะ ใหญ่จริงๆค่ะ วันนี้จะเห็นในภาพนี่คือ TT 4.90 นะคะ วันนี้รถมาตรงใหม่ๆสดๆเลยค่ะ วันนี้ค่ะ เพิ่มสต็อกนะคะ มาเท่าไรก็ไม่พอขายค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีลูกค้าออเดอร์รุ่น TT 4.90 นะคะ ก็ขนส่งก็จัดส่งมาให้เลยค่ะ สั่งตรงมาจาก CNH ประเทศไทยเลยค่ะ วันนี้ค่ะ 4 คันนะคะ นี่จะเห็นนี่ 2 คันนะคะ TT 4.90 1 คัน แล้วก็ TT 3.50 1 คัน แล้วก็นี่เลยนะคะ TT 3.50 อีกเทรลเลอร์หนึ่งอีก 2 คันค่ะ รวมทั้งหมด 4 คันเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ท่านใดที่สั่งจองอยู่ได้รถแน่นอนค่ะ ท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งจองก็สั่งจองได้เลยค่ะ มีรถให้นะคะ มีรถให้ตลอดเลยนะคะ มีรถให้ตลอดเลย เตรียมที่จะเอารถไปลงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ที่จะเอารถลงนะคะ ตอนนี้ อยู่ที่โชว์รูมนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้พี่อ้อยอยู่ที่โชว์รูมค่ะ มาชมไลฟ์สดนะคะ บรรยากาศสดๆเลยค่ะ รถมาลงที่สงวนพงษ์แทรคเตอร์นะคะ รถมาลงที่สงวนพงษ์แทรคเตอร์ค่ะ มี ทั้งหมด 4 คันค่ะ 2 รุ่นค่ะ ก็จะมีรุ่น TT 4.90 ด้วย แล้วก็มี TT 3.50 ด้วยค่ะ นี่เลยนะคะเนาะ วันนี้อากาศร้อนไหมคะทุกท่าน ที่นี่ร้อนมากเลย เตรียมที่จะลดลงแล้วนะคะ วันนี้ ตอนนี้รุ่นที่ขายดีที่สุดก็ TT 3.50 ค่ะ แต่ก็มีลูกค้าออเดอร์รถรุ่นใหญ่มา เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็น ทำไร่อ้อยเนาะช่วงปลูกอ้อยค่ะ ก็มีลูกค้าอยากได้รถรุ่นใหญ่ค่ะ ทางสงวนพงษ์ก็จัดให้ได้นะคะ สำหรับลูกค้าก็มีจองรุ่น TT 4.90 เดี๋ยวจัดส่งให้นะคะ รถมาถึงแล้วนะคะ ถ้าชมอยู่เนาะค่ะ FC ทักเข้ามาด้วย น้องธงไทยทองสายนะคะท่านผู้ช่วยธงไทยสวัสดีครับพี่อ้อยสวัสดีค่ะน้องค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะ ทำไรทำอะไรเสร็จหรือยังเนาะตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ก็รถเอาเข้ามาจอด อยู่ที่ในปั๊มบางจากนะคะก็เตรียมที่จะเอารถลงค่ะเตรียมที่จะเอารถลงค่ะ ก็ใช่เห็นบรรยากาศสดๆ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจนี้สงวนพงษ์แทรคเตอร์มิตรภาพนะคะ วันนี้เป็นไลฟ์สดลงเพจของสงวนพงษ์แทรคเตอร์ค่ะ มาชมรถสวยๆกันเนาะเดี๋ยวเข้าไปชมใกล้ๆค่ะ เข้าไปชมใกล้ๆค่ะมีTT 4.90 มาด้วยค่ะ ก็จะมาคู่กันนะคะเนาะเปรียบเทียบดูค่ะ สำหรับ ด้านขวามือนี่ก็เป็น TT 3.50 แล้วก็ซ้ายมือนี่เป็น TT 4.90 ค่ะ 4.90 นี่ก็ 88 แรงม้านะคะ สำหรับ TT 3.50 ก็ 49 แรงม้าค่ะรถก็จะเป็นรถคนละขนาดกัน ก็เลือกรถให้เหมาะสมกับงานค่ะ แล้วก็ ให้เหมาะกับงบประมาณที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วลูกค้าจะมีความสุขกับการใช้รถค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ รถก็จะมาลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางสงวนพงษ์แทรคเตอร์ก็สั่งรถมาให้ลูกค้าได้ต่อเนื่องค่ะ ก็ไม่ต้องรอนานค่ะไม่ต้องรอนานค่ะมีรถมาให้ตลอดตลอดเพิ่มสต็อกให้ตลอดเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีรถนะคะ เดี๋ยวคอยชมเนาะคันไหนจะได้ลงก่อน รุ่นไหนจะได้ลงก่อน4คันนี้ ท่านใดที่ชมอยู่นะคะสนใจอยากเข้ามาจองรถเข้ามาชมรถ มาใหม่ๆสดๆนะคะเข้ามาได้เลย ค่ะรถมาถึงโชว์รูมแล้วนะคะ อยากมาดู TT 4.90 ก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็อยากมาจับจองรุ่นไหนก็เรียนเชิญค่ะมาชมได้เลยแล้วก็รถในสต็อกก็ 4.65 ก็มี 3.40 ก็มี TT 3.50 ก็มีค่ะ มาเลือกชมเลือก ซื้อเลือกจองกันได้ ตอนนี้พี่อ้อยก็ยืนอยู่ในปั๊มบางจากนะคะ ของสงวนพงษ์ออยค่ะ เพราะว่าทางรถขนส่งก็เอารถเข้ามาจอดในปั๊ม เพราะว่าบริเวณกว้างขวาง นี่เลยนะคะ ลงมาแล้วค่ะ คันที่1นะคะ TT 3.50 สวยงามค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคันต่อไปนี่นะคะ พระเอกรุ่นใหญ่เลยค่ะ TT 4.90 ค่ะกำลังตามไปติดๆ สำหรับ TT 4.90 นี่ก็เกียร์เป็นเกียร์ Power Shuttle นะคะ 12x12 เขาจะโดดเด่นเลยในเรื่องเกียร์เพราะว่า เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะไม่ต้องหยุดจริงๆค่ะ เข้าเกียร์ได้เลยค่ะ Power Shuttle 4.90 เป็นรถ4สูบนะคะ มีเบรกถ่วงล้อหน้าให้ด้วยใหญ่ใหญ่โตมโหฬาร มาแล้วลงไปแล้วค่ะ ลงแล้ว เย่ ใหญ่โตมโหฬารค่ะ แข็งแรงค่ะ สวยงามอลังการงานสร้าง รถไถนิวฮอลแลนด์นั่นเอง ตอบโจทย์งานลูกค้าได้ทุกประเภทค่ะ อยากเข้ามาชมรถตัวเป็นๆก็เรียนเชิญนะคะ รถยังอยู่ที่โชว์รูมนะคะ แล้วค่ะ ด้านท้ายนะคะ จุด รีโมทวาล์วมีให้2คู่นะคะ ตัวนี้สำหรับตัวนี้ค่ะ มีกระบอกช่วยยกค่ะ ชุดลากจูงใหญ่แข็งแรงค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาที่โชว์รูมของสงวนพงษ์แทรคเตอร์ มิตรภาพจำกัดค่ะสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ ถนนมิตรภาพนะคะ เขตอำเภอสูงเนินค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชประมาณ 20 กิโลนะคะ เดี๋ยวจะให้เห็นโฉมเต็มๆเนาะของ 4.90 ค่ะ รถมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายค่ะ แน่นสต็อกทุกวันแต่ว่าก็ขายออกทุกวัน ตอนนี้พี่อ้อยก็มีรอส่งมอบอยู่ประมาณ7คัน ภายในเดือนนี้ ค่ะ ก็ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ TT 4.90 ค่ะ แล้วก็ TT 3.50 ค่ะ ก็จะเห็นโฉมเต็มๆแล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาชมรถก็เรียนเชิญนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะ ก็พี่อ้อย ได้พาไลฟ์สดให้ชมเนาะค่ะ ก็ท่านใดอยากเห็นตัวรถจริงๆก็เรียนเชิญจ้า นะคะเห็นโฉมเต็มๆ TT 4.90 ค่ะ 88 แรงม้านะคะ ตัวนี้ค่ะ ให้เห็นด้านท้ายนะคะ 4.90 สำหรับคันนี้ก็ตามออเดอร์ลูกค้านะคะตามออเดอร์ลูกค้าแต่ถ้าท่านใดสนใจนะคะอยากจองก็เรียนเชิญได้นะคะตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ทุกรุ่นค่ะ จัดโปรโมชั่นอยู่ทุกรุ่นนะคะ เราไปดูถังน้ำมันค่ะถังน้ำมันใหญ่มากรุ่นนี้ นี่เลยค่ะนี่คือถังน้ำมันเนาะจาก แพลตฟอร์มกว้างค่ะใหญ่ นี่เลยค่ะเกียร์ synchro shuttle ค่ะเป็นเกียร์ power นะคะ 12x12 เกียร์ power shuttle ค่ะ เกียร์ power shuttle นะคะ เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถค่ะสำหรับ TT 4.90 เบรกถ่วงล้อหลังให้ค่ะใหญ่แข็งแรง แล้วก็นี่คือ TT 3.50 นะคะ TT 3.50 ค่ะ มากี่คันก็ไม่พอขาย เป็นรถที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ ทุกประเภทค่ะแล้วก็เรื่องด้วยราคาที่ราคาประหยัดนะคะ วันนี้ก็มาเพิ่มสต็อกอีก3คันค่ะแล้วก็ 4.90 อีก1คัน ทักทายยามเย็นนะคะ สงวนพงษ์แทรคเตอร์สำนักงานใหญ่ค่ะที่ถนนมิตรภาพนะคะนครราชสีมาค่ะ อยู่ในเขตอำเภอสูงเนินค่ะ ห่างจากตัวเมืองโคราชอยู่ประมาณ20กิโลค่ะวันนี้มีรถมาลงใหม่ๆสดๆเลยนะคะ TT 3.503 คัน TT 4.901 คันนะคะท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาชมรถ ตัวเป็นๆตัวจริงๆอยากมาลองขับอยากมาสัมผัสค่ะเรียนเชิญนะคะทุกท่านค่ะ จัดโปรรอทุกท่านอยู่เลยค่ะทุกรุ่นนะคะ ท่านใดที่จองรถเอาไว้นะคะได้รถแน่นอนแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้จองสนใจอยากเข้ามาจองเรียนเชิญค่ะมีรถให้ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อยขออนุญาตหยุดการไลฟ์สดก่อนนะคะ